สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบล่างประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ อันนี้จะเป็นคำเตือนนะคะจากทางช่องของอาจารย์ต้องเตือนทุกครั้งนะคะก่อนที่เราจะ วางสูตรต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะเน้นเป็นสูตรครบล่างนะคะ ครบล่างนะคะก่อนที่เราจะไปสรุปในโค้งสุดท้ายกัน มาดูสูตรครบล่างนะสำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรระยะทั้งหมดสิบสี่งวดนะคะ สิบสี่งวดก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้เลยนะคะ งวดที่ออก หกหนึ่งนะคะก็เป็นงวดที่หนึ่ง มีหกกับหนึ่งนะคะบวกมาได้เท่าไหร่แล้วแล้วก็เดินไปนะสาม สี่ ห้า หกบวกสี่เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งออกหกหนึ่งนะคู่นี้เลยนะคะแล้วก็งวดที่สอง ออกมาที่ศูนย์เก้านะคะ งวดที่สาม สี่สามนะ งวดที่สี่ออกมาที่เจ็ดเก้านะ งวดที่ห้าออกมาที่เจ็ดแปดนะ งวดที่หกออกที่เก้าศูนย์นะ งวดที่เจ็ดออกเจ็ดเก้ารอบที่สองนะคะก็คือเจ็ดเก้า งวดที่แปดนะหนึ่งเจ็ด งวดที่เก้านะคะอกหกศูนย์นะคะ ต่อไปเลยนะงวดที่สิบ สี่สองนะคะมีสี่กับสองงวดที่สิบเอ็ดสามหนึ่งนะคะสามหนึ่ง คุมหัวคุมท้ายนี่เลยนะคะต่อไปงวดที่สิบสอง แปดเก้านะคะและงวดที่สิบสาม สองหนึ่งนะ ทุกสูตรที่อาจารย์วางให้นะคะล้วนแล้วแต่มาที่สองหนึ่งหมดเลยนะคะ สูตรนี้จะเป็น งวดที่สิบสี่นะคะงวดที่สิบสี่ จะเดินต่อหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องดูไว้ด้วยนะคะเพราะว่ายังไงมันก็เข้าที่สองหนึ่งเหมือนกันนะคะสูตรนี้ก็กู๊ดนะคะก็จะเป็นสูตรอีกหนึ่งสูตรที่เดินดีนะคะ ทีนี้อาจารย์จะคำนวณมาแล้วก็ยกตัวอย่างมาให้ดูสักเจ็ดงวดนะคะจากสิบสี่งวดที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะ ตามนี้เลย ค่ะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกนะงวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งนะคะอาจารย์เอาไปกระทบกับสูตรแบบเจ็ดตัวนะคะสูตรนี้อาจารย์วางให้นะในแนวทางของเด่นล่างนะคะระยะประมาณโอ้ประมาณมากกว่าสิบสูตรนะที่เราเช็คมาแล้วงวดที่แล้วมันได้สองหนึ่งแล้วอาจารย์ก็ตามให้สำหรับงวดที่ผ่านมาทำไปให้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะยกสูตรนี้นะคะมากระทบกับสูตรที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ระยะทางการเดินทั้งหมดนะคะก็สิบเจ็ดงวดเอ้ยสิบสี่งวดนะคะท่านผู้ชม สิบสี่งวดอันนี้ตัวอย่างอยู่แค่เจ็ดงวดครึ่งครึ่งเลยนะคะทำให้ดูแค่ครึ่งทางพอนะคะ มาดูตัวชนของสองสูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่เจ็ดนะคะนี่มีทั้งหมดเจ็ดตัวนี้ อ่าออกมาที่หนึ่งเจ็ดนะก็ก็มีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่ค่ะ อ่ามันเข้าหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนสูตรเมื่อสักครู่นี้ก็หนึ่งเจ็ดในตรงนี้ ถ้าเราเอาสองสูตรนี้กระทบกันจะชนแค่สี่ตัวนะคะคือคือศูนย์หนึ่งสองเจ็ดออกมาที่หนึ่งเจ็ด ตรงนี้นะช่องชนอ่า ใครจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งเพียงสูตรเดียวก็ได้นะคะ อาจารย์วางแนวทางของล่างนะคะ เอ่อในแนวทางของครบก็หลากหลายสูตรเหมือนกันนะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตามที่สูตรไหนนะนี่ค่ะหนึ่งเจ็ด อ่าของเก่าก็มีอยู่สองสูตรจับชนกันนะตรงนี้เราจะได้ที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะคะ เขียนให้ด้วยดินสอเนาะเจ็ด ศูนย์หนึ่งสามนี่ค่ะ เขียนเบาๆไว้ให้นะ อันเก่าสองสูตรเหมือนกันชนที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสามถ้าเทียบตรงนี้ก็มีหนึ่งเจ็ดนะ แต่ว่า อาจารย์คิดว่ามันคงไม่พากันเข้าทั้งสี่สูตรหรอกมันต้องมีสูตรเข้าสูตรหลุดนะคะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนตามนะ อันนี้ก็สองสูตรของเก่าที่ชนกันนะอันนี้ก็ สูตรอันนี้อาจารย์ไม่เคยจับชนให้นะเพิ่งจะชนคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วก็งวดแรกนะคะของหนึ่งสิงหานี่แต่อันนี้คือของเก่าที่เราตามอยู่นะถ้ามันเข้าก็เดี๋ยวตามที่ดินสอเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดีหน่อยแล้วกันแต่ใช้เป็นดินสอนะเพื่อมาให้มันมันมาเด่นเกินสองสูตรนี้นะคะ ใครจะชอบของเก่าก็ตามของเก่าใช้ปากกาสีเขียวก็ได้เนาะ ของเก่าได้เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม อันนี้คือของเก่านะ ที่เราตามอยู่นะสองสูตรเหมือนกัน มันจะออกมาที่หนึ่งเจ็ดนี่ ก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้โอเคแต่ของอันนี้ก็ชนสี่ตัวเหมือนกันนะ เลยได้ตัดของเก่าไปแล้วกันเอาของใหม่ไม่ต้องตัดนะเจ็ดมีนะศูนย์มีหนึ่งมีไม่มีเลขสามตัวเดียวนะคะก็จะเหลืออยู่แค่เจ็ดศูนย์หนึ่งนะออกมาที่หนึ่งเจ็ดอันนี้ อันนี้ของเก่าเข้านะคะท่านผู้ชมแล้วของใหม่นี่ก็เข้าเหมือนกันหนึ่งเจ็ดชนสี่ตัวเหมือนกันเลยนะอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะเพราะว่าถ้ามันพร้อมใจกันเดินทั้งหมดสี่สูตรที่อาจารย์กำลังพูดถึงนี่มันเหลือเลขเดียวเลยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่เข้าทางกับที่เราเรียนมาทั้งหมดด้วยอ่ะก็ถ้าใครจะติดไว้ก็ติดได้นะคะเพราะมันเป็นชุดเดียวเลยนะคะ อันนี้คือหนึ่งเจ็ดเนาะที่ออกมาแล้วสิบเจ็ด ของสูตรนี้นะหนึ่งเจ็ดที่กำลังวางให้นี่ นี่ค่ะ โอเคผ่านเนาะ อันนี้ของเก่านะคะ อยู่คลิปแรกๆเลยเนาะที่อาจารย์เคยสอนให้เพราะว่ามันวางตามของเก่าที่มันเข้าสองหนึ่งอยู่นะคะ ต่อมาเลยดูงวดที่สองเลย ดูแค่นี้พอนะคะงวดที่สองได้ตัวใหญ่ดี อ้าว สูตรที่หนึ่งนะคะศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้แบบเจ็ดหลักนะออกมาที่หกศูนย์ คู่นี้มีหกศูนย์อยู่นะคะหกศูนย์ อันนี้นะหกศูนย์เดี๋ยวดูตรงช่องออกนะคะเป็นหลักหกศูนย์ สูตรที่สองที่อาจารย์แนบมาให้ของสูตรนี้ที่เดินระยะทั้งหมดสิบสี่งวดก็ หกศูนย์ คล้ายๆปากกาแดงกำลังใกล้จะหมดนะคะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเนาะใช้ไปก่อนหกศูนย์ นี่ค่ะแล้วสองศูนย์นี้จะชนถึงห้าตัวเลย สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก ศูนย์นะ ไม่มีแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะเลขหนึ่งฝั่งนี้ไม่มีนอกนั้นมีหมดเลยก็ชนห้าตัวออกหกศูนย์ หก ศูนย์นี่ค่ะ โอเคห้าตัว แล้วของเก่านะจากชนมาสองสูตรเนาะ ชนมาแล้วถึงสองสูตรนะ ออกมาที่ เออชนชนสองสูตรนะปากกาเขียวปากกาเขียวศูนย์ หก ของเก่านะชนศูนย์หกเลย อันนี้ เอาก็ออกศูนย์หกนะมันเข้านะคะ ใครจะตามคู่ไหนก็ตามเลยนะคะอันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้มีศูนย์หกก็ตัดพวกนี้ทิ้งไปก็ได้แค่หกศูนย์ศูนย์หกนะ อันนี้ก็ ตรงนี้มันก็เข้านะ ส่วนอันนี้มันก็เข้าโอเคอันเก่ามันต้องเข้าแน่นอนนะคะแต่ของใหม่นี่สินะ หกศูนย์นะ ตามนี้ กำลังให้ดูแถวบนนี่นะคะ อันล่างนี่อาจารย์แนบไว้ไว้ให้นะกันลืมเฉยๆใครจะตามข้างข้างสีเขียวก็ได้ใครจะตามสีน้ำเงินก็ได้นะคะต่อไปงวดที่สาม สองสูตรนี้นะ ผลออกมาที่สี่สอง เน้นที่สี่สองก่อนแล้วหวนกลับมาดูนะตรงนี้มีสี่สอง นี่ค่ะ อาจารย์เปลี่ยนปากกาใหม่ก่อนแล้วกันเนาะมันไม่ไหวจริงๆแป๊บหนึ่ง โอ้ มันไม่ค่อยออก นี้มีไหม แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งหาก่อน โอ้ยเบาๆเบาๆ เอานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มันเป็นปากกาเปลี่ยนไส้เดี๋ยวเอาอันนี้มาสำรองไว้ก่อน ออกไหมเนี่ย นี่อันนี้ดีกว่าเข้มข้นนะ อันนั้นสงสัยมันใกล้จะหมดถ้าท่านผู้ชมนี่ โอเค อันนี้สองแล้วเนาะตอนนี้ตรงนี้นะ ออกมาที่สี่สองใช่ไหม อันนี้สองสูตรนี้ชนสี่ตัวนะสองสามสี่ศูนย์นะสองสามสี่ศูนย์ออกสี่สอง สี่สอง สูตรนี้ก็มีสี่สองที่อาจารย์สไลด์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้อ่ะอันนี้ก็ได้สี่สอง นี่เข้มข้นขึ้นเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะสี่สอง นี่แหละนะ นี่สี่สองฟังคันนี้เนี่ยมันก็มันก็เข้าอยู่นะสี่สองนะอะไรสี่สองใช่ไหมอันนี้ตรงสีเขียวๆนี่ของเก่านะสองสูตรชนกัน เราได้แค่สามตัวนะได้เก้าสองสี่เก้า สองสี่ เนี่ยออกมาที่สี่สอง อันนี้ของเดิมเรานะ นี่ที่เราตามกันอยู่ที่เป็นปากกาสีเขียวนี่ก็ชนมาสองสูตรเหมือนกัน ออกสี่สองนะ สี่สองนะ อาจารย์วงกลมไว้ให้แล้วนะสี่กับสอง อันนี้ไม่มีเลขเก้านะตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยไม่มีเลขเก้านะตัดตัดไปได้ก็เหลือแค่สองสี่อันนี้ก็ไม่ต้องตัดแล้วเหลือแค่สองตัวเหลือน้อยๆเอาเขียวเป็นหลักนะ ศูนย์มีหนึ่งมีอะไรแบบนี้ก็ตัดได้นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเข้า ต่อไปงวดที่สี่เลย ดูที่ตรงออกก่อนเลยออกมาที่สามหนึ่งวันนี้ มาเช็คสูตรแรกก่อนของ นี่ก็คือสามหนึ่งอยู่ตรงนี้ สามหนึ่งนะอันนี้ก็สามหนึ่ง นี่ค่ะ สองสูตรนี้พร้อมใจกันเดินก็ตัวชนก็สามสี่ศูนย์หนึ่งออกสามหนึ่งนี่ชนสี่ตัวนะ นี่ค่ะสามหนึ่ง เดี๋ยวเว้นให้ปากกามันแห้งก่อนแล้วนี้เราก็มาดู งวดที่ออกสามหนึ่งนะสูตรเก่าของเรา ชนกันที่หนึ่งสองสามสี่เลยหนึ่ง สองสาม สี่นะ อ้าว หนึ่งสองสามสี่ออกสามหนึ่ง สามหนึ่ง ปากกาพวกนี้มันราคาไม่แพงแล้วล่ะมันประมาณ ยี่สิบห้าบาทนะคะยี่สิบห้าบาทมันจะ มันจะแห้งช้ากว่าปากกาอันนี้เป็นจะเป็นแห้งไวกว่านะคะแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนไส้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนคลิปต่อไป สามหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีก่อนสามหนึ่ง สามหนึ่งของอันนี้นะของ ของที่เรากำลังเรียนกันนี่สามหนึ่ง โอเค นี่ของเก่าเนี่ยสองสาม สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นี่ก็เข้าสามหนึ่งใช่ไหมถ้าเราเอามาเช็คเอาข้างล่างเป็นหลักเนาะ ข้างบนเลือกเองนะสองเนี่ยก็ตัดไปเลยไม่มีในนี้ สี่มีนะก็ตัดไปได้แค่ตัวเดียวก็เหลือตรงนี้เลยสามหนึ่งนี่ใครจะใช้ของเก่าก็เอาตามนี้เลยอันนี้ก็เข้าอยู่ นี่ก็เข้ามาถึงนี่แล้วนี่เห็นไหมท่านผู้ชมใครจะตาม สองสูตรชนตัวนี้หรือว่าของเก่าสองสูตรชนที่ประกาศสีเขียวๆนี่ก็แล้วแต่เลยนะพากันเข้าหมดนะแต่ว่างวดนี้ต้องใช้ดุลพินิจอย่างหนักเลยนะคะใครจะตามตรงไหนก็เลือกเอาเลยนะหรือใครจะตามทั้งสองเวอร์ชันเลยก็ได้นะคะ ต่อมาเนาะ งวดที่ห้านะคะ ดูผลออกเลยแปด เก้า นี่แปดเก้าเราก็มาดูแปดเก้าฝั่งนี้ก่อน มันมีตัวเลขแปดเก้าอยู่อันนี้ก็มีตัวเลขแปดเก้าใช่ไหม แปดเก้าแล้วอันนี้ชนสี่ตัวมีแปดเก้า นี่นะมีแปดเก้า จันก็ ติดค้างไว้ก่อนละกันรอให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะมันใส่ไม่ได้ดังดังใจหรอกนะ อันนี้ งวดที่ห้าเนาะที่ชนตรงที่แปดเก้าของเก่ามันชนสามตัวนะคะแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ตัดไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมวันนี้มีแปดเก้าศูนย์หมดเลยมีแต่เอาอันล่างไปตัดข้างบนแต่อาจารย์จะไม่ตัดนะเหตุผลเพราะว่าเผื่อข้างล่างนี้หลุดนะเผื่อข้างล่างนี้หลุดแต่ว่าเดี๋ยวจับให้ตัวหนึ่งมันจะได้แค่ตัวเดียวเองนะคะท่านผู้ชมถ้ากระทบกันได้ชุดเดียวแต่จะไม่ตัดนะให้ท่านผู้ชมเลือกสีเขียวๆเนี่ยสีเออสีน้ำเงินเนี่ยเลือกสีน้ำเงินเอาเองนะสำหรับคลิปนี้ ส่วนสีเขียวอาจารย์จะแนบมาให้ใช่ไหมมันออกแปดเก้าใช่ไหมมันมีแปดเก้าแล้วมันชนกันสามตัวเลยแปดเก้าศูนย์ ออกแปดเก้าเดี๋ยววงกลมไว้ก่อนเข้าแปดเก้านี่ค่ะ ข้างบนก็เข้าเนี่ยแถวบนเนี่ยเข้าแถวล่างนี่ก็เข้าโอเค แปดเก้านะ แปดเก้าอุ้ยไม่ได้ใส่ข้างล่างใส่ข้างบน เดี๋ยวใส่ข้างล่างมันจะมาเด่นทับกันนะโอเค ดูแค่นี้ใครตั้งใจฟังก็โอเคนะใครลากไปลากมาอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะท่านผู้ชมต่อไปงวดที่หกเลยเนาะ งวดที่หก มาดูผลออกก่อนนะงวดที่ออกสองหนึ่งคือคืองวดที่แล้วนะอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างมาให้ดูแค่เจ็ดงวดนะ จากทั้งหมดสิบสี่งวดครึ่งหนึ่งเลยเนาะ มาดูสองหนึ่ง แถวของตัวนี้นะคะสูตรนี้อาจารย์เอาไปกระทบกับพวกล่างนะจับคู่เพราะว่าเห็นตัวเลขมันเยอะนะเจ็ดตัวกลัวว่ามันมันน่าจะไม่หลุดนะ คิดเอาเองนะคิดในใจว่ามันน่าจะไม่หลุดเลยคัดเลือกสูตรนี้ไปนะ ก็คือสองหนึ่งใช่ไหมมันยังเข้าอยู่ที่สองหนึ่งนี่นี่นะคะท่านผู้ชมสองหนึ่งส่วนสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรหกหลักก็สองหนึ่ง ระยะทางการเดินมาสิบสี่งวดนะ สองหนึ่งแล้วไอ้สองสูตรนี้ชนกันหลายตัวเลยชนถึงหกตัวเลยท่านผู้ชมงวดนี้ก็มีสองหนึ่งอยู่นี่ค่ะสองหนึ่งนะ สองหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นสีเขียวของเก่าใช่ไหม สองสูตรที่ชนกันที่เราตามอยู่นะ มันชนถึงสี่ตัวเนาะหก หกศูนย์แล้วก็หนึ่งสองใครจำได้มั่งคะอันนี้นะแล้วมันที่มันเข้าหนึ่งสองตรงนี้ นี่ เอฟ ซี บางท่านบอกไม่ชอบเลขนี้เนาะงวดที่แล้วชอบสองหกเนี่ยที่อาจารย์ฝันให้เลยสองหกคู่นี้นะแต่มันออกหนึ่งสองคู่นี้อ่ะ มันออกไปแล้วนะเนี่ยหนึ่งสองโอเค แล้วถ้ามาเทียบกับสองสูตรเนี่ยท่านผู้ชม มันชนตัวเดียวเลยใช่ไหม หกกับศูนย์ข้างบนก็ไม่มีใช่ไหมหกกับศูนย์ไม่มีข้างบนแต่หนึ่งสองมี หกตัวนะชนกับสี่ตัวเหลือแค่หนึ่งกับสองไอ้หกกับศูนย์นี่ก็ไม่มีใช่ไหมเนี่ยหกศูนย์เนี่ยไม่มี เนี่ย อันนี้มีนะตัดไม่ได้อันไหนอันไหนมีของข้างล่างอาจารย์จะตัดให้แต่ข้างบนเนี่ยจะไม่ตัดเนื่องจากอยากให้ท่านผู้ชมเลือกเองนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นแนวทางของคู่ใหม่ที่อาจารย์เทียบให้เนาะ อันนี้อาจารย์จะใส่สีหนึ่งสองนะของสูตรที่หนึ่งที่เรียนกันนี่สองหนึ่งหนึ่งสองนี่อันนี้ก็สองหนึ่งอยู่นี่นะ นี่แล้วอันนี้ชนกันชนหลายตัวเลยก็ได้สองหนึ่ง นี่ค่ะ ถ้าเอาพวกนี้นะไปช่วยกับตรงนี้จะเหลือแค่ชุดเดียวก็คือสองหนึ่ง แต่เนี้ยอันเก่ามันเข้าจริงอยู่แต่อันใหม่นี่นะมันเป็นปัญหานะคะท่านผู้ชมมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนี่เลยนะมันต้องมีสูตรเข้าบ้างสูตรหลุดบ้างนะหรือว่าถ้าพร้อมใจกันเข้ามันก็เหลือตัวเดียวนะคะนี่เรามาดูด้วยกันเนาะ อันนี้อาจารย์เขียนด้วยดินสอนะอันนี้เดินทั้งหมดสิบสี่งวดแต่ทำมาให้ดูแค่เจ็ดงวดนะให้ดูให้สไลด์ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วเราก็เอาสองสูตรนี้จับชนกันเหมือนอย่างที่เป็นสีน้ำเงินนี่นะคะมันจะชนถึงสี่ตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปดนะเนี่ย ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปดนะคะ แล้วมันเราก็จะรอผลอยู่ว่าไอ้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปดเนี่ยจะเข้าไหมหรือจะหลุดนะ ตรงนี้นะที่เรารออยู่ นี่เรารอผลอยู่ขีดให้เต็มเลยก็ได้นะคะ อ่ะ เรารออยู่นะตรงนี้สีน้ำเงินนี่ ที่ที่ไม่ต้องไปจับชนกับใครนะประมาณนี้ตัวนี้ แล้วทีนี้ถ้าเราจับชนเดี๋ยวดูซิอาจารย์เอามาถูกไหมศูนย์ ศูนย์มีไหม นี่ หนึ่ง นี่ สองไม่มีนะสามไม่มีนะเจ็ด แล้วก็แปดนี่ อ้าวอยู่นี่นะแปด ก็ชนกันหนึ่งสองสามสี่ตัวชนกันสี่ตัวนะศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดถูกต้องเนาะ รออยู่นะคะวันที่หนึ่งสิงหา ทีนี้ อ้าว อาจารย์จะเขียนไอ้สูตรเก่าของสีเขียวให้เลยนะทำทำเหมือนกัน มันอันนี้ชนที่ห้า เก้า ศูนย์หนึ่ง นะคะ หรือ เก้าศูนย์หนึ่งห้า อะไรก็ได้นะ มันจะมีสี่ตัวเนี้ยที่ชนนะคะ สี่ตัวนี้ ของของเก่าที่เราตามอยู่นะ อ่า บางท่านแล้วหลักสิบบางท่านก็เน้นไปที่เลขเก้าใช่ไหมก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อะไรแบบนี้ ถ้าเน้นเก้านะ ถ้าใครชอบศูนย์ก็ ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าชนกันนะท่านผู้ชม ชนกันอาจารย์จะเอาสีเขียวเป็นหลักให้นะ แต่ส่วนสีฟ้านี่ก็เลือกจับเอาเลยเนาะ เลขห้าไม่มีนะคะท่านผู้ชม ไม่ไม่ชน เลขเก้าไม่ชนนะ มีชนแค่ชุดเดียวอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือคู่ศูนย์หนึ่ง แต่มันจะต้องเข้าทั้งหมดสี่สูตรนะ อันนี้ชนมาแล้วสองสูตร อันนี้อีกสองสูตรนะ แล้วถ้าทั้งหมดนี้ชนสี่สูตร มันจะเหลือแค่ศูนย์หนึ่งชุดเดียว จะเหลือแค่ ศูนย์หนึ่งเขียนไว้ให้ ใครจะจับก็ได้นะศูนย์หนึ่ง หลักสิบศูนย์หนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งศูนย์โอกาสมายากนะ เหมือนเลขสิบสามมายากแต่สามหนึ่งมาได้แบบนี้นะหนึ่งสามเนี่ยไม่ค่อยมาแต่สามหนึ่งมาได้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคู่ศูนย์หนึ่งไป ถ้าสองสูตรนี้ชน เอ้ยถ้าสี่สูตรนี่นะ ฝั่งนี้ก็สองสูตรชน ฝั่งนี้ก็สองสูตรชน ก็เป็นสี่สูตรชนจะได้ศูนย์หนึ่งชุดเดียว แต่ถ้าเราเอาสีน้ำเงินเนี่ยมาคิดนะ สีน้ำเงินมาคิด ก็มีจับเลยเนาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด อาจารย์เขียนให้นะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดแปด มันก็จะเจอคู่นี้นะคู่คู่ศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ที่เราทำตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่งตัวนี้ ไม่ไม่เด่นสำหรับงวดนี้นะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตัวนี้ นี่แม่พอพอทาสีปุ๊บมันจะเลอะๆเลย เพราะมันมันไม่ค่อยแห้งอย่างที่บอกไปเนาะขนาดด้ามหนึ่งหนึ่งยี่สิบบาทกว่าแล้วนะยังยังไม่ค่อยนั่นเลย ไม่ค่อยแห้งอ่ะศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์เจ็ดเนี่ยที่เราทำหลากหลายสูตรเราจะเจอศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชม ศูนย์เจ็ด อ่า ถ้าอันนี้เข้าก็อีกแนวหนึ่งถ้าพากันเข้าก็ศูนย์หนึ่งถ้าอันนี้เข้าก็เลือกเลยนะเก้าอย่างว่าเนี่ยเก้าศูนย์เก้าหนึ่งอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าข้างบนเนี่ยเข้านะคะท่านผู้ชมตัวศูนย์เจ็ดนี่ที่เราทำได้ตัวนี้หลายสูตรเลยนะหลากหลายสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมที่ได้ศูนย์เจ็ด อ่าหรือว่าที่อาจารย์บอกว่าใครไม่ชอบศูนย์เจ็ดก็บางสูตรก็มีสำรองไว้ที่หนึ่งเจ็ดอ่ะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดแปดนี่ใครชอบแนวทางเลขแปดก็อยู่ตามนี้เลยนะ นี่ค่ะนี่มันชนกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ศูนย์เจ็ดอ่ะใครไม่ชอบศูนย์ก็หนึ่งเจ็ดก็ได้นะหนึ่งเจ็ดมันก็เคยออกนะคะ ออกไปงวดหนึ่งเจ็ดแล้วก็ออกมาที่หกศูนย์นี่นะหกศูนย์หรือใครจะชอบแนวทางของเลขแปด ก็จะมีศูนย์แปด หนึ่งแปดแล้วก็เจ็ดแปดนี่เห็นไหมคะแต่ละสูตรก็ล้วนแล้วแต่ว่าเข้าของงวดที่ออกสองหนึ่งทั้งสิ้นเลยเนาะ สองหนึ่งทั้งสิ้นเลยอันนี้อาจารย์จะรอผลอยู่นะคะ ของวันที่หนึ่งสิงหา ใครจะชอบของคู่ไหนก็นั้นแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยใครจะตามของเก่ากับงวดที่แล้วที่เป็นสองหนึ่งหนึ่งสองนี่งวดนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ อ้าวถ้าตามนี้เลขเก้าก็จะดังหน่อยฮะก็จะเป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแต่หลักสิบที่อาจารย์วางให้ไปสามสิบหกชุดตรงจะไม่มีเลขเก้าเห็นไหมฮะมันต้องคิดนะหลายตลบนะคะท่านผู้ชมกว่าเราจะตัดสินใจเสี่ยงโชคอะไรอะไรไปได้ทีนี้มาดูเด่นนะคะอาจารย์วางไปให้แล้วนะเก้าศูนย์หนึ่งหกงวดงวดนี้ออกสองหนึ่งนะ เข้าเลขหนึ่ง เด่นล่างงวดนี้เป็นงวดที่สิบห้าตัวคำนวณของงวดที่เราจะใช้นี่ของวันที่หนึ่งสิงหานี่ก็เจ็ดแปดเก้าสี่นะคะอ่ะ เจ็ดอ่ะใครชอบแนวทางของเลขเก้าก็ได้ ใครชอบแนวทางของเลขแปดก็มีใครชอบแนวทางของเลขเจ็ดก็ได้นะแต่เลขสี่นี่ไม่ค่อยเจอนะคะ ต่อมาอีกสูตรหนึ่งห้าสี่สามสองสองสูตรนี้มันมันไม่มีเลขชนกันมันมาสูตรละตัวอันนี้มาหนึ่งอันแต่อันนี้มาเลขสอง มันก็เลยก็เลยได้เป็นสองหนึ่งค่ะสองสูตรนี้อย่างละสี่ตัวเท่ากันในทำนองเดียวกันตรงนี้นะห้าสี่สามสองได้มาอันนี้ก็งวดนี้ก็หนึ่งศูนย์เก้าแปดแล้วย้อนกลับมาดูจะมีตัวชนนะคะที่เป็นเลขเก้า เลขแปดที่ชนชนอาจจะมาหรืออาจจะไม่มาก็ได้เพราะอาจารย์ไม่ได้เปรียบเทียบให้ดูนะคะยังไม่ได้เทียบให้ดูแต่ตัวเลขถ้าเราทำมาได้ถ้าเราชอบเลขศูนย์นะ เลขศูนย์ที่เราทำได้หลักสิบใช่ไหมก็มีโอกาสเป็นศูนย์เจ็ดที่เราทำได้ก็มาก็ได้นะคะศูนย์เจ็ดเรียกว่าศูนย์แปดฝั่งนี้ได้ศูนย์นะฝั่งนี้ได้แปดแต่ละสูตรสามารถมาได้ถึงสองตัวแต่มีศูนย์รองรับมีแปดรองรับได้แล้วหนึ่งฝั่งนี้ก็มีเจ็ดฝั่งนี้ก็มีตัวนี้ก็ได้นะคะศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ก็ได้นะคะเนี่ยหนึ่งอยู่นี่ แล้วเจ็ดตัวนี้ อ่ะแล้วถ้าเป็นศูนย์แปดก็ศูนย์ตัวนี้แปดตัวนี้ ต่อมาหนึ่งแปดนะ หนึ่งตัวนี้แปดตัวนี้แล้วเจ็ดแปดนะเจ็ดตัวนี้แปดตัวนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมเราก็สามารถจับคู่แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะอันนี้อาจารย์เพียงทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างทั้ง ทั้งสองสูตรนี้ก็เดินดีนะระยะสิบสี่ สิบห้างวดเลย สี่ตัวนะเดินดีอาจารย์สอนไปหมดแล้วนะคะสูตรเหล่านี้ อันนี้ก็สอนแล้วอันนี้ก็สอนแล้วนะคะนี่ก็สอนแล้วสอนแล้วหมดเลยนะคะท่านผู้ชม สอนไปหมดแล้วในตัวสูตรเด่น อันนี้เพียงอาจารย์จับคู่ครบล่างนะครบล่างสูตรอื่นๆให้ดูบ้างนะคะท่านผู้ชมเราไม่ใช่เราจะดูแต่ของเดิมเดี๋ยวลดหน้าจอให้นะอันนี้อาจารย์ทำตัวอย่างให้ดูแค่ครึ่งทางนะคะก็คือเจ็ดงวดพอ นี่ค่ะ ระยะมันเดินนะเนี่ยอาจารย์เขียนด้วยดินสอนะสิบสี่งวดนะนะคะ ตามนี้เลยเนาะ อาจารย์เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะก็คือช่องหลังบ้านของอาจารย์ก็คือในหน้าเดชบอร์ดนั่นนะคะ มี เอฟ ซี นะอยากบูชาอย่างที่อาจารย์ใส่นี่ก็คือกำไลกำไลนะคะ ธนบดีนะคะท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าหิน ดวงตาดวงตาสวรรค์นะคะท่านผู้ชมเอ่อเป็นมีทั้งหมดสามดวงนะก็ทักมามาคุยกันกับอาจารย์ที่ Facebook นะจะไม่คุยในที่เราช่องทำงานกันนะคะ ให้เข้าไปที่ Facebook นะคะพิมพ์ชื่ออาจารย์เนาะ แล้วก็ หาดูหรือว่าพิมพ์ชื่อช่อง Me De Channel ก็ได้นะคะแล้วก็เข้าไปบวกเพิ่มเพื่อนไว้นะสำหรับคนที่อยากบูชานะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ นี่ค่ะ กำไลเนาะกำไลข้อมือนะคะก็คือหนึ่งเฮงนะคะอาจารย์นี่ใส่ไม่ขาดไม่เคย ตั้งแต่ใครเข้ามาดูในช่องอาจารย์จะเห็นข้อมืออาจารย์เนี่ยข้างขวาจะใส่ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่ามันตั้งแต่ทำมานี้อาบน้ำอะไรก็ไม่ถอดนะคะใส่ตลอดเลยนี่ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะของจริงจะดูแล้วสวยงานงานนี้จะสวยมากเลยปานี่แล้วก็เนียบเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ มีจำหน่ายอยู่แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวก็มีนะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะใครอยากได้ทักมาที่อาจารย์ครึ่งครึ่งเลยนะคะราคาที่อาจารย์นี่ ตามของวัดแล้วก็บวกค่าส่งนี่ฟรีนะคะส่งฟรีนะอาจารย์บวกค่าน้ำมันนิดหน่อยเองนะคะท่านผู้ชมเผื่ออยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัยร่ำรวยไปกับอาจารย์นะคะนี่ค่ะถ้าเรามีแล้วเราก็จะเฮงเฮงรวยรวยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็นี่เลยเนาะ อันนี้แบบคล้ายๆของอาจารย์เหมือนของอาจารย์ไม่ใช่คล้ายอันนี้เหมือนของอาจารย์เลยนะคะก็คือดวงตาสวรรค์นะบางครั้งหายากอันนี้เป็นหินของทิเบตนะคะเป็นหินธรรมชาติแท้เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยสวยงามนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องใครชอบใครชอบของสวยของงามแล้วก็ของขลังด้วยนะคะก็คือเขาเรียกสายมูเนาะท่านผู้ชมใครเป็นสายมูมียันด้วยนะคะ รวยรวยเฮงเฮงแบบนี้นะท่านผู้ชมนี่ค่ะก็มีจำนวนไม่มากนักนะคะท่านผู้ชมใครอยากได้ก็ทักมาหลังบ้านคุยกันเนาะอาจารย์ก็ไม่ค่อยได้โฆษณาอะไรเท่าไหร่นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมใครชอบก็ไปดูใน Facebook อาจารย์เอ่อช่องช่องชื่ออาจารย์นะเนาะจะมีถ่ายรูปแบบนี้ไว้นะที่ที่ Facebook นะคะ ก็แบบนี้เลยนะแล้วก็จะมีคาถากำกับให้ด้วยนะเราท่องคาถาอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะคาถาถ้ายากไปท่องท่องยากก็ เอ่อ ท่องคาถาที่ง่ายๆพวกที่อาจารย์ท่องประจำก็พวกยะถาตังติมะตังกาเสตังง่ายนะคะเป็นคาถาเรียกเรียกเงินเรียกทองนะเรียกโชคเรียกลาภแบบนี้นะคะนี่สวยนะคะท่านผู้ชมดูดีๆนะนี่ อ่าอาจารย์ก็จะใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะใครไม่มีอะไรให้ตัวเองของขวัญก็ตัวนี้ได้เลยเนาะแบบอาจารย์นี่นะคะเราจะได้รวยไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนะโอเค มีไว้มันดีนะคะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ที่ไรนะ ถึงไม่ถูกสองตัว ท้ายก็ถูกสามตัวท้ายนะ เออประจำเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เราก็คาดหวังอยากได้รางวัลที่หนึ่งอะเนาะเออใครคิดเหมือนอย่างอาจารย์บ้างนะคะก็ขอคุยเล่นบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็โฆษณาสินค้าบ้างนะคะ ที่อาจารย์ทำจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ของทางช่องนะคะ ทีนี้ก็ตามที่อธิบายมาทั้งหมดนี้คงจะเข้าใจนะคะ ความหมายของอาจารย์ก็คือไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งที่จะเดินไปด้วยกันทั้งหมดนะคะ ถ้ามันพร้อมใจกันเดินไปทั้งหมดเลยที่อาจารย์กำลังสอนอยู่นี่คือสี่สูตรนะคะ จะได้ตัวเดียวเลยคือศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งแต่ถ้ามันเดินมาไม่พร้อมกันใครชอบคู่นี้ก็เอาตรงนี้ใครชอบคู่ข้างล่างก็เอาข้างล่าง ใครตามของเก่าอยู่ก็ต้องติดแนวทางเลขเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าห้านะคะ ใครชอบสูตรนี้ก็จะมีแนวทางของเลขนะคะที่อาจารย์ชอบอยู่ก็คือศูนย์เจ็ดนะคะหรือไม่งั้นก็เจ็ดแปดอะไรประมาณนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ